ดีครับนะก็วันนี้มาพบกับผมโกอั้นเหมือนเดิม วันนี้มีอะไร ให้ชมครับ และ item เลย มีบานเดียวในประเทศไทยหรือหนึ่ง หรือมีหนึ่งภาพเท่านั้น แต่ที่อื่นผมไม่รู้นะใครจะมีผมไม่รู้นะครับ แต่หน้าที่ผมอ่ะผมเห็นผมปีที่ผมมีภาพเดียว เพราะผมมีแผ่นเดียว เป็นแผ่นของตระกูลจันเปลี่ยนครับนะนี่นะครับ เป็นแผ่นไม้สวยๆแบบนี้เดิมๆและขนาดเดิมๆนะฮะเป็นแผ่น นะของพระอาจารย์เอี่ยมปฐมนามนี่ อันนี้เป็นผงยานะครับ ดูลักเก่าๆนะครับพี่นะนี่ผมมาแปะทองใหม่นะครับนี่เป็นของหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามนะฮะนี่น่าจะเป็นของหลวงปู่กลิ่นในยุคนั้นนะหลวงปู่กลิ่นท่านเป็นคนสร้างนะฮะเพราะหลวงปู่กลิ่นก็พูดง่ายนะเป็นสายตรงหลวงปู่เอี่ยมอะ คืออยู่คู่กับหลวงปู่อยู่คู่กับอยู่กับหลวงปู่เอี่ยมตลอดเวลาจนกระทั่งหลวงปู่มรณภาพหลวงปู่กลิ่นก็ขึ้นแทนนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ แต่เนี้ย อันนี้เป็นผงนะเป็นผงนะเป็นผงนะเป็นโลหะนะเป็นพระผงนะนี่ของหลวงปู่เอี่ยมนะครับนี่ผมปิดทองไว้นี่เป็นพระผงนะครับนี่หายากมากๆเลยนะใครมีเก็บไว้นะใครไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ คือวันนี้เรามาแบ่งปันความรู้นะฮะหรือมาให้ มาแชร์ประสบการณ์นะครับที่เราได้ครอบครองนะครับ วันนี้นะถือว่าวันนี้นะอธิษฐานเอาแล้วกันเนาะวันนี้นะ เป็นงานศิลป์มากดูรักเก่าเลย ลงเก่าเลยเป็นแผ่นไม้นะฮะแต่ยังไม่ขนาดนั้น แต่เดี๋ยวมีจุด ไฮไลท์ เป็นเดี๋ยวให้ดูว่า ผมเป็นคนโชคดีอย่างหนึ่ง ครูบาอาจารย์เขาเมตตานะผมได้จากตระกูลจันเปลี่ยนคือลุงชื่อปู่ตีจันเปลี่ยนนะ เป็นหลานชายของหลวงปู่กินมีคนเดียว ผมรู้จักแกที่นับถือแกอยู่ทุกวันนี้แกเสียชีวิตไปแล้วนะวัตถุมงคลทุกอย่างผมได้จากตระกูลจันเปลี่ยนทั้งหมดก็คือปู่ตีจันเปลี่ยนนะฮะ นะครับ ก็ขอนี่ วันนี้ก็เป็นภาพที่สวยๆแบบนี้นะฮะนี่เป็นแผ่นไม้เก่าๆนะฮะนี่เป็นแผ่นไม้เก่าๆนะฮะเป็นแผ่นไม้นี่นะเดี๋ยวดูข้างหลังครับข้างหลังดูดีนะดูดีนะครับว่าเป็นแบบไหนนี่หลวงปู่เอี่ยมปฐมนามครับนี่พระอาจารย์เอี่ยมนี่แบบนี้เลยนี่ดูข้างหลังครับไปข้างหลังนี่สวยมาก นี่ใครเห็นก็ฝากด้วย นี่ดูข้างเห็นไหมดูข้างเห็นไหม ความเก่าฮะดูความเก่าครับนี่ฮะ ใครดูใครจะติชมอะไรไม่ว่าครับนะ ก็อย่าด้วยค่าครูบาอาจารย์นะจะหาผมมาโกหกหลอกลวงก็ไปแล้วแต่พี่จะคิดนะผมก็เกิดไม่ทันนะอาศัยครูบาอาจารย์เขามีมาให้นะมานานแล้วนะก็ถือว่าเกิดฉันไม่รู้ดูไม่เป็นเล่นแค่ชอบนะใครจะติเตียนเรื่องก็ว่าไปก็ระวังเอาไว้ดีๆนะระวังไว้อ่ะนี่ดูข้างหลังนี่เป็นไงเป็นไงครับดู นี่ครับข้างหลังเป็นนี้เลยนี่เห็นไหมดูฮะนี่ พระครูโสภาโสภาสนกิจกลิ่นเห็นไหมสร้างไว้ที่ระลึก พระคุณของหลวงพ่อ นี่หลวงพ่อเมื่อพ.ศ. 2469แผ่นนี้หลวงปู่กลิ่นท่านเป็นคนสร้างไว้2469นะครับนี่ มีพระปิตาเห็นไหมดูดิพระปิตาพี่ดูมาดูเนี่ยดูซูมดูทีมงานเห็นไหมนี่มีพระปิตาครับนี่เห็นไหม ผมถึงได้บอกว่าบางคนมาขอดูหูเกียรติยกให้ดูไงมันหนักหนักนี่ข้างหลังเนี่ยนี่เป็นผงยานะพี่นะเนี่ย เป็นผงยาครับเนี่ยมีแผ่นเดียวนะฮะมีแผ่นเดียวในประเทศไทยใครมาเดอะทีก็จะได้เห็นนะฮะผมแต่นั่นไว้บางครั้งผมก็ถ่ายรูปติดไว้เนี่ยเป็นพระปิดตาครับเห็นไหมองค์ใหญ่เนี่ยมีพนมมือหน้าเดียวด้วยอันนี้เห็นไหมนี่เห็นไหมหลวงปู่กินท่านบนสร้าง2469เห็นไหมดูดิ นะนึกถึงหลวงปู่เอี่ยมนะเพราะใครที่ใกล้ชิดหลวงปู่เอี่ยมมากสุดก็คือหลวงปู่กินนะต้นตระกูลจันเปลี่ยนก็ถือว่าใกล้สุดนะ ทางนี้นั้นคุณไม่ต้องมาคุยกับผมเลยผมจบนะครับก็วันนี้ใครที่เห็นภาพนี้อย่างนี้นะเห็นไหมนะก็ชัดเจนนะพี่นะนี่รอยตะเข็บรอยอะไรเป็นไม้เก่าๆนะพี่นะผมห้อยไว้นะอ่ะโอเคนะพี่นะถือว่าเนี่ยมาให้ดูแบบนี้โอ้โหเห็นไหมดูนี่ นี่เห็นไหมนี่ตรงนี้นะอาจจะหนักนิดนึงเป็นแผ่นเก่าๆนะสำหรับวันนี้ฝากติดตามด้วยจะมีคลิปต่อไปนะฮะอาจจะให้ดูทีละมุมนะแล้วแต่ นะแล้วแต่บางคนเชื่อผมมีหลวงปู่โตหลวงปู่กินหลวงปู่เอี่ยม หลวงปู่บุญเอาทีละเกจินะเอาที่เราพอมี คนอื่นไม่มีเรามีเราก็ให้แชร์ให้มีใครรู้ให้เพื่อนๆดูนะบางสิ่งบางอย่างบางคนมีบางคนไม่มีก็ไม่ได้ว่ากันที่นะถือว่าวันนี้โชคดีนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบารมีหลวงเอี่ยมปฐมนามนะปกปักรักษาเพื่อนๆพี่ทุกคนด้วยอย่าลืมไปทำบุญวัดท่านด้วยนะครับอยู่ตรงนี้เองนะฮะใครอยากชมบารมีหรืออยากจะชมอะไรก็มาที่วัดสะพานสูงได้นะครับหรือมาที่ผมที่เดอะทีนี่นะครับก็วันนี้ไม่มีอะไรมากมั้ง โกอาลาไปก่อนครับสวัสดีครับ